เข้าไปไกลไหม เข้าไป อุทยานครับคนสามสิบบาทครับค่าผ่านทางครับทุกคน ก็หกสิบบาทเดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในนะครับทุกคน เก็บตัวด้วย ไป กับค่าผ่านทางก็สามสิบบาทต่อคนนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวขับรถไป สักระยะทางประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับถึงลานจอดรถนะครับทุกคนก็ถามที่ป้อมตะกี้นะครับ
ครั้งแรกครับทุกคนไม่เคยเข้าลองเข้าไปดู
ก็จะบอกว่าประมาณสักสาม ร้อยเมตรนะครับถึงที่ลานจอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปที่น้ำตกนะครับ ครับก็ตอนนี้เราเข้ามา ถึงน้ำตกบริพัตรนะครับบริพัตรนะครับทุกคนนี่ก็ที่มีของขายด้วยนะครับนี่จอดรถจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำด้านบนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาไปไปดูครับว่าน้ำตกจะสวยงามขนาดไหนครับมีต้นไม้แบบเสียค่าผ่านทางมาสามสิบบาทครับทุกคน โอเคเราเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับทุกคนไป นะครับเราขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคน ขึ้นไปด้านบน น้ำตกจุดนี้นะครับนี่น้ำตกบริพัตร โอ้ไม่เคยมาครับทุกคนครั้งแรกเลยครับทุกคนนี่ครั้งแรกเลย นะครับด้านล่างก็จะเป็นนู่นมุมนู้นนะครับ อืม โอ้โห โอเค ต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับทุกคน ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับโอ้โห นี่ครับมุมด้านล่างนะครับคน จอดรถจุดนู้นนะครับ นี่ครับ
มันหยิบอะไรพูดอะไร
โอ้ครับได้ยินเสียงน้ำเลยครับทุกคนนี่ ตอนนี้มาอยู่สงขลาครับทุกคนเนี่ยต้นไม้ใหญ่เลยครับทุกคน เนี่ยโอ้โหสาวๆนี่สาวๆเดินหน้านำหน้าครับ ครับโอ้โหนี่ดูท่าทางแบบบรรยากาศแบบสวยงามเลยครับร่มรื่นเลยครับทุกคน เราจะว่ายกันตรงไหนแล้วครับทุกคน มีที่ว่ายน้ำเปล่าเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ ไว้ในวินนุ่งไปแล้วนุ่งไปมา นี่ไปดูอีกฝั่งครับทุกคนนี่ ต้นราชพฤกษ์ โอ้โห นะครับทุกคน มาถึงที่ จุด ชมวิวแล้วนะครับทุกคนนี่โอ้โหบรรยากาศแบบ สวยงามเลยไม่เคยมาด้วยนะครับทุกคน เดินไปด้านบนดู โอ้โห นี่ครับ นี่น้องๆก็มาเล่นน้ำกันโน่นมาเล่นน้ำกัน อือ ไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนดูนะครับ นี่จุด โอ้จุดชมวิวด้านบนก็ เดี๋ยว โอ้โห ครับบังขึ้นยากไหมบัง ขึ้นยาก ขึ้นได้นะ โอเคครับ โอ้ นะครับ โอ้โหแบบ เดี๋ยวไปดู นะครับแบบ อือหือ เขียวเลยครับเพื่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบเกือบ เกือบตกไปเดี๋ยวไปดูโอ้โหแบบ อือหือนะครับผม นี่บรรยากาศแบบ โอ้โหนี่ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปก่อน โอ้โหนี่ครับทุกคน โอ้โหชุ่มฉ่ำเลยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ผ่าน จุดนี้ไป เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนต่อนะครับทุกคน โอ้โหนี่ครับ สวยงามนู่นน้อง โอ้โหสวยเลย เดี๋ยวขึ้นไปต่อไป อุ้ย ไหนจะลงกลับยังไงเนี่ย โอ้โหปีนหน้าผาเลยครับคุณ โอ้โห อืม โอ้โหมุมนี้ แบบสบายเลยครับทุกคน โอ้โห นี่ครับตอนนี้มาอยู่มุมสูงแล้วครับทุกคน นี่บรรยากาศแบบ สวยงามเลยครับ ระวังเสียงน้ำตกด้วยนะครับทุกคนโอ้โห โอ้ยหอบเลยครับทุกคน โอ้โห นี่ขึ้นมาจากนู่น มุมล่างก็เล่นน้ำตก สวยงามมากครับเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ โอ้โหครับทุกคน ก็วันนี้เรามาอยู่ที่เอ้า น้ำตกบริพัตรนะครับทุกคนที่สงขลาโอ้โหบรรยากาศแบบ สุดฟินเลยครับทุกคนนี่ลองฟังเสียงน้ำตก ขอบเลย เดี๋ยวเรามา ว่ายน้ำจุดนี้นะครับอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำจุดนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพาให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศดูนะครับโอ้โห นี่ครับบรรยากาศแบบโอ้โห นี่ครับน้ำตกอยู่ที่มุมสูงเลยนะครับทุกคนนี่ลงไปเลยเกรน นี่มุมสูงเลยบรรยากาศ น้ำตกเลยนะครับทุกคน บรรยากาศแบบ ชุ่มฉ่ำ
อยากลงไปนะพี่ไม่ลงไป
ลงไปเลยลงไปเลย นั่นลงนั้นมันจะเลิน
ยิ่งเดินตัวเดียว
นั่นน้ำตรงนั้น เกรนน้ำตรงนั้นเลย
เออ
โอ้นี่ครับ บรรยากาศแบบสวยงามเลยนะครับโอ้ยโดดได้ไหม ได้ไหม ตุ๊บโอ้โห ไม่ได้ไหม โอ้โหมุมสวยเลยนะครับมุมมุมสูงเลยครับทุกคน นี่ อือหือ จำจำเลยนะครับทุกคน นี่โอ้โห โอ้โหมุมกล้องมุมกล้อง มุมกล้องมุมกล้อง อือหือ ครับอยู่มุมสูงเลยครับทุกคนตอนนี้ อ๋อโอ้โห น่าเล่นนะน่าเล่น โอ้โหไต่ไต่ไป โอ้กำลัง กำลังนะ นี่ครับทุกคนนี่สวยงามเลยครับบรรยากาศแบบโอ้โหสุดฟินเลยครับทุกคนนี่ไปไป ลงลงไปลงไปเออลงนั่นแหละลงให้ดี โอ้โหนี่นะครับทุกคน ลงได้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  เออลงเล่นจุดนั้นแหละ จุดนั้นเลยจุดนั้นเลย ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ที่ทักทายมานะครับโอ้โหเล่นเล่นแล้วนะครับเล่นแล้วโอ้โหเฟนเย็นไหมเย็นไหม โอ้ โอ้สบายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้วยลงไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดผ้าก่อนปัดผ้าก่อนผ้าอยู่นู่น เดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าก่อน เวทบู ครับทุกคน ชุ่มฉ่ำเลยนะครับทุกคน นู่น อาบอยู่นู่นอาบน้ำอยู่นะครับทุกคน นู่นปีนอาบน้ำอยู่ โอ้โหบรรยากาศแบบ น้ำตกนะครับอาบน้ำตกโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทุกคน โอ้โห ชุ่มชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะครับทุกคน โอ้ นี่ครับน้ำตก มาอาบน้ำตกวันนี้นะครับทุกคน สุดยอดสุดยอด ครับก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ไม่ต้องไม่ต้องทาสบู่เลยครับเดี๋ยวก็เราจะได้เดินทางต่อครับเดี๋ยว ขอเปลี่ยนผ้าก่อนเลยครับทุกคนโอ้โหบรรยากาศแบบ สุดฟินเลยนะครับทุกคนนี่ ฟินอาบน้ำอยู่นะครับอยู่เราอยู่ด้านบนเลยนะครับทุกคน นี่ด้านล่างก็น้องๆกำลังอาบน้ำกันอยู่นะครับทุกคน โอเคนะครับ เราจะได้เดินทาง กลับและก็ไปที่จังหวัดสตูลนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศรอบๆครับ นะครับบรรยากาศแบบโอ้โหนี่ครับ อยู่ที่จุดมุมสูงเลยสามารถเดินขึ้นไปได้อีกครับแต่ว่าเราไม่เดินแล้วแหละแต่เหนื่อยนู่นครับอยู่บนยอดเลยนะครับทุกคน ก็ด้านล่างก็น้องๆก็จะเล่นน้ำกันอยู่นะครับ โอเคได้เดินทาง กลับเลยครับโอ้โหน้องเขาเล่นน้ำกันอยู่นะครับทุกคน ลงก็เสียวหน่อยครับทุกคน นี่ ต้องใส่อยู่ครับ โอ้โห นี่ อือโอ้โห ลงครับโอ้โห ลื่นลื่น นี่โอ้โห โอ้โหบรรยากาศแบบ หนังไม้นะ <laughs> ไม่ป่าโบเด็กกันล่ะ อ๋อ โอเค ทำคลิปหน่อยไปนะอยู่ไหนกันนี่ อ๋อก็ป่านะไปหยุดตังดูก็เป็นเตะช่วยลองเวะเลยมาทำคลิปเลย โอเคไปเลยนะจ้ะ กับบรรยากาศแบบโอ้โห ฟินเลยครับทุกคนนี่ โอ้คนนี้ครับเขาเล่น นี่ครับจุดที่เขาเล่นน้ำกันนะครับทุกคนนี่เขาเล่นน้ำโอ้โหแบบ วันหยุดนะครับวันหยุดแบบสบายเลยนะครับ นี่สบายเลย น้องๆก็มาเล่นน้ำกันนะครับ โอ้โหขึ้น ลงมาจาก ด้านบนตะกี้นะครับตอนนี้น้องๆก็เล่นน้ำ อืม โอ้โหสบายเลยครับนี่ ชิวๆนะครับทุกคนนี่ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับโอเคเราได้เดินทาง ต่อไป โอ้โหนี่ก็สะพานสวยงามเลยครับทุกคนนั่งแบบชิวๆต้นไม้เลย กว่าจะถึงครับทุกคนโอ้โหหอบๆเหมือนกันครับทุกคน นี่บรรยากาศแบบสวยงามต้นไม้ใหญ่ๆครับ โอเคเราจะได้เดินทางต่อครับทุกคน จากจุดจอดรถไม่ไกลครับทุกคนไม่ไกลจากจุดจอดรถไปประมาณสัก ไม่ถึงสามร้อยเมตรนะครับก็จะถึงที่อาบน้ำเล่นน้ำนะครับทุกคน คุ้มเลยครับทุกคนครับไปก่อนละครับพี่ ครับ ก็มาเที่ยวกันมาพี่นะ
เสาร์อาทิตย์อะครับ
เจ้าตินนะครับบายบายบาย
ถ้าว่าวันจันทร์ถึงศุกร์กัน
บายบายกลุ่มกลุ่มกลุ่มแนบน้ำ <laughs> โอเคครับ
น้ำเย็นเจี๊ยบน้องนะ
เออน้ำเย็นเชียบเลยครับผม โอเคก็ สามสิบบาทก็คุ้มเลยครับทุกคนต่อคนนะครับสามสิบบาท มาเล่นน้ำเข้าครั้งหนึ่งก็คุ้มนะครับทั้งรวมทั้งรถด้วยนะครับรวมที่จอดรถฟรีครับทุกคนที่จอดรถฟรี แล้วก็มีของขายด้วยนะครับ เดี๋ยว ให้ทุกคนได้ชมดูของขายใครจะ ซื้อ พวกขนมไปทานเลยก็ สามารถซื้อไปได้นะครับทุกคน ที่ เขาพระนะครับทุกคน นี่น้ำตก น้ำตกบริพัตรนะครับทุกคน นี่น้ำตกบริพัตรเลย นี่ครับ แล้วก็มีร้านค้าร้านขายของ นะครับพวกขนมอะไรซื้อไป กินบนข้างบนได้เลยนะครับทุกคน นี่ครับที่ลานจอดรถจอดฟรีครับทุกคนจอดฟรี ครับ ก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ วันหยุด นะครับพวกอาหารพวกอะไรมีพร้อมเลย เราก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วเรา เราก็ได้เดิน ทางต่อนะครับมีห้องน้ำพร้อมนะครับทุกคนมีห้องน้ำพร้อมเลยนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ